เออเปิดแทนเขาเทียบเนาะ
สวัสดีครับ
แล้วกูเปิดให้
วันนี้ก็ฝนตกครับ
เออ
วันนี้เข้ามายังกันก่อน
ฮะ
เข้ามายังก่อนวันนี้
สวัสดีครับเรามาดูคฤหาสน์บ้านเสี่ยอ๊อด
คฤหาสน์บ้านเสี่ยอ๊อด
ถูกต้องเดี๋ยวจะเปิด
ที่อำเภอ
อำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬ
โอ
เราจะไปเปิดกรุของเล่นเสี่ยอ๊อด
้ กูของเล่นเสี่ยอ๊อด
เขาเรียกเป็นกรุเลยล่ะอะ
โอ้ป้าพี่โท
กรุของเล่นเสี่ยอ๊อดว่าจะอลังการขนาดไหนวันนี้ช่องเสี่ยบอยมูสดมาเยี่ยมชมกรุของเล่นเสี่ยอ๊อดครับ
ฮะ โอ้ครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูกันครับนี่ฮะด้านหน้าเราเห็นจอดเป็นแถวเลยกู
อ่ะคร่าวๆเห็นไหมไอ้นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ที่ทำใหม่อ่ะเปิดไป
ไหนโอ้ตรงนี้บ่
นี่แหละ
นี่บ่
บ่เก็บของเล่นนะบ่แม่นเฮือนเด้นี่
บ่
<laughs> เดี๋ยวกำลังไปเอากุญแจมาเปิดให้ดูว่าจะมีอะไรอยู่ข้างใน
ปฏิโท กูของเล่นเสี่ยอ๊อดครับ
แมน
เป็นโรงจอดรถบ่เห็นว่า
ไม่อย่าเพิ่งเดี๋ยวเซอร์ไพรส์มันมีอยู่ 4-5 คันอยู่ในนั้น
โอ้
มูลค่าไม่ต่ำกว่า20 ล้านอยู่ข้างใน
ปอชอกโปเช่สิบ่
ถูกต้อง
ปฏิโท
ไปเอากุญแจมาเปิดดู
เอาไปเรา นี่ฮะวันนี้มาโซ่พิสัยกับวันฝนตกดินฮะ มาบ้านเสี่ยอ๊อดครับทุกคน นี่ฮะ เป็นบ้านเกิดเลย
หิวเข่าเนี่ยพากันกินข้าวกันแล้วไปหนึ่ง
นี่ฮะ
เอาใครเข้าไปนั่ง
ครับสวัสดีครับผม
เอาแม่มานั่งดิ
อันนี้ก็พ่อเสี่ยอ๊อดนะครับ
พ่อเราอยู่คนเดียว
โอ้
ไม่ได้
อ๋อเดี๋ยวจักรยาน
บอกเอาไปเมื่อกี้นี่ บอก
นี่ฮะ บรรยากาศบ้านเสี่ยอ๊อดนะฮะ
เอามานั่งกินน้ำ
วันนี้มากับสองเสี่ย
จักมันมีหมุกไป ขี่รถมาหา ขี่รถมาหาเล่นบ้าน
ไม่กินข้าวก็อยู่บ้าน
เออที่
สามท่านเหมือนกัน
กำลังเที่ยวใน
เสี่ยอ๊อดคืออันนี้เป็นบ้านเกิดเลยใช่ไหมครับ
ใช่พี่
ก็คืออยู่ตั้งแต่ นี่เลย เป็นบ้านพ่อบ้านแม่เลย
ใช่ครับ
คือสมัยเด็กๆก็เป็นไปหลอกไปรุ่นก็คือพักอยู่อาศัยอยู่ที่นี่
ว่าเมาเหรอครับตั้งแต่เด้นอนอยู่ตั้งแต่ผู้เดียว
อ๋อ
โอ้อันนี้เป็นห้องคาราโอเกะใช่ไหม
แม่ของเราเกีย
อ๋อเวลา เนี่ยก็คือนอนอยู่ตรงนี้ พาเด็กมาก็มาอยู่ตรงนี้
โอ้ยบ่มีดอก ไม่มีไม่มี
โอ้บ่มีเนาะบ้านพ่อบ้านแม่มีบ่ได้เพราะว่ากับกระจกกระใสเนาะ เอาแต่ก่อนเห็นบอกว่าตรงนี้
อันนี้ก็เป็นกระจกเหมือนกันอันนี้เฮ็ดไหมอันนี้เป็นห้องคาราโอเกะเอาไว้เด็กน้อยเวลาเด็กน้อยมา
อ๋อ อ๋อ
อ่า
อันนี้ห้องคาราโอเกะนะครับเป็นห้องผ่อนคลาย นะเอาไว้ร้องเพลงร้องอะไรเนาะ นะเดี๋ยวเราจะไปทดสอบเสียงคาราโอเกะกันเนาะ
เอาขนาดนั้นเลย
ดูไปประเทศแล้วก็นั่งดูแล้วก็
นี่ครับก็เป็นบรรยากาศวันฝนตกนะฮะ
พ่อพาแม่
มาเยี่ยมบ้านเกิดเสี่ยอ๊อดนะทุกคน
ก็รอแม่แม่เพิ่งมาเหมือนกัน
เนี่ย ครับทุกคนครับเดี๋ยวเราไปดูกรุสมบัติของ เสี่ยอ๊อดนะครับ วันนี้มาที่บ้านเกิดทั้งที นะครับ วันนี้เรามาดูนะฮะ บ้านนะมาดูกรุสมบัติของเสี่ยอ๊อดว่าเป็นยังไงบ้าง นะครับ วันนี้กับบรรยากาศวันที่ฝนตกพรำๆนะครับฝนตกพรำๆนะฮะ ที่นี่ก็ตัวอำเภอโซ่พิสัย นะฮะ
กับ FC ช่องเสียบอย่โมสุด
นี นะฮะ วันนี้เรา
วันนี้เรามาเที่ยวโควิด
มากันครบทีมเลยนะครับ
เห็นกับบ้าน เพื่อนออสนะครับนอนนี่แหละครับ บ้าน
นี่ฮะ บริเวณนี้ทั้งหมดก็จะเป็นร้านสำนักงานใหญ่ของบ้านเสี่ยอ๊อดนะฮะ นี่ฮะอันนี้ก็เป็นที่บ้านพักอาศัยด้านหน้าก็เป็นหน้าร้านนะครับ แล้วทีนี้นะครับ ไปดู กรุสมบัติของเสี่ยอ๊อดนะวันนี้เสี่ยอ๊อดมีอะไรมาโชว์
โอ้นะครับไม่ใช่บ้านเนาะไปโอ้เอ้านี่กุญแจรีโมทใช่หรือเปล่า
เป็นรีโมท
โอ้โหมีกุญแจรีโมทโอ้โห
เอ้า เปิดแล้วนะครับเปิดแล้วนะฮะ
ถ่ายให้คุณตัง
ความจำเต็ม
คุณจำไม่ถ่ายนะฮะ
เอาที่คันนี้ไปไหน
เป็นมองจอดรถเพิ่นพี่น้อง โอ้ว่าเป็นบ้านพักอาศัยเป็นหมองจอดรถเพิ่นครับ
นี่
ฮะ
นี่ดูตานี่
ตาอะไร ตาอะไรโอ้โห
ตา
นะฮะรถเบนซ์นะครับ GLC 220 โอ้โห
มักตาตัวนี้ได้บอก
แม่น ของพี่เคย
บอก
พี่เคยมัก้
โอ แฟนลิเวอร์พูล
แต่ถ้ามีบ่ได้มัก
แฟนลิเวอร์พูลนะฮะ
อันนี้คือโชว์รูม
โชว์รูมเสี่ยวัดครับบ้านนะครับ
มีห้องน้ำด้วยโชว์รูม
โอ้โชว์รูมมีห้องน้ำ
โอ้
โอ้
อันนี้เป็นแนวทางการสร้าง
เอาไป
ไหน
หลังคาปิงปองนี่แบบนี้เลย
หลังคาปิงปอง
หลังคาปิงปองแบบนี้
เขาเรียกหลังคาปิงปอง
แมนแบบใหม่รอนสแนปล็อก
เอาคืออะไร บอก
ใช่
โอ้
อ๋ออยากดูรถเบนซ์จังเลยอ๋อต้องเปิดนี่ก่อนนะฮะ
เปิดได้แล้ว
อ๋อ นี่ รถเบนซ์นะครับไป เดี๋ยวรอเนี่ยกุญแจมาเดี๋ยวเราขับไปกันสองคน
เอาไปไหม ไปเที่ยว บอสคันหนึ่งไม่อยู่
นี่ฮะ
เอาไปล้างบอก
เอาไปล้าง
รถเบนซ์ครับทุกคนนะฮะ มีเบนซ์มี BMW หนึ่งคันนะแต่ BMW เอาไปล้างอยู่นะครับตอนนี้ เอาไปล้างอยู่ว่าสันไป
เดี๋ยวจะเข้าใจผิดนะ
เดี๋ยวบอย มาขึ้นเลย
ไม่ใช่ผมนะนี่ของพ่อผมนะ
เอาของพ่อเหรอโอ้ของพ่อนะครับทุกคน นี่ฮะ
ไม่คลิปนี้เราก็ต้องตัดออก
ป้ายแดงนะ โอ้โห
ที่ไหนนะ
เอาคลิปของพ่อ
ที่ของพ่ออ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรเหมือนกัน
นะฮะ
ของพ่อของลูก นี่แหละ
ยอดเลยธรรมดาที่ไหนนะครับเสี่ย
อันนี้ทำเสร็จ
บอยเสี่ยอ๊อดนะ
ถ่ายให้หน่อย
โอ้ สุดยอดเลยนะฮะ
ย้อนแสงเหรอ
เอาปากเลยไหม
แต่มันย้อนแสง
เอานี่จะมาคนเดียวก็ได้
ไม่ดูไหม
หนึ่งสอง แต่ย้อนแสงหน่อยนะหนึ่งสอง หนึ่งสอง
นะแล้ว
โอ้โห
โอ้โห ไม่ถ้าบีเอ็มอยู่ก็จะสวยมันเป็นคันสีขาว
คันสีขาว
ตัดกัน
โอ้เพิ่นเอาไปล้างบ่
แค่เข้าไปล้าง
เออครับ
นี่ครับทุกคนครับเรามา
ล้างน้ำคน
ไม่อันนี้ไม่ได้พา
ดูสมบัติของเสี่ยอ๊อด
อันนี้พามาดูนี่คือให้มาดูแนวทางว่าการทำเนี่ยสไตล์ใหม่เป็นบ้านสไตล์นอร์ดิก
โอ้
เขาเรียกนอร์ดิกอย่างนี้พี่มาดู
ครับ มาดูสไตล์บ้านนะครับคุณมา
ใช่ อันนี้ที่ทำโล่งตรงนี้ไม่ใช่อะไรนะ
ครับ
ไปกินเหล้า
โอ
ไหนตรงไหน
้
ข้างหน้าเนี่ย
ต้องหน้าใช่
อ๋อเวลามีการมีงานนี่อยู่ยังกินการนั่งกินเนี่ย
แล้วใช่ไม่ เวลามาหากันนี่แหละเวลานั่งกินญาติๆเนี่ย
ครับ
มันไม่มีที่นั่ง
อ๋อ
ก็จะมานั่งมุมนี้ก็เลยทำห้องน้ำไว้รอ
อ๋
อันนี้ว่าจะเอาทีวีอันนี้ว่าจะเอาโปรเจคเตอร์มา
มีห้องน้ำไว้ด้วย
โปรเจคเตอร์มาดูบอล
โอ้แสดงว่าตอนมีงานแต่คือเรื่องของกีฬาไว้ไงเขาปล่อยรถออกเขาก็จะนั่งกินเหล้านี่
ใช่ใช่ ใช่ประมาณนี้
โอ
เหมือนเขียงด้วย
้แต่คนเขาเป็นร้านเหล้าเออมันว่าเป็นร้านเหล้าหรอก
เรา ทำแบบว่าลงเก็บรถเนี่ยแต่หลักๆก็คือ ถ้าเผื่อมีเพื่อนมาหากินเหล้าก็จากกลุ่มนี้
ครับ ฮะ
มันจะไม่เสียงดังในบ้าน
เอาเราทำไมไม่ลองทำดูยกตัวอย่างเช่นเพื่อนมาหา
เอาอันนี้เลยนะ ก็ต้องให้ลูกน้องเขาอยู่ไว้ไม่เป็นคนโต๊ะเก้าอี้ให้
โอ
นะ
บอกโอ้
ในโกดัง
ครับทุกคนครับ
ยังขาดอีกคันนึงเนาะคุณเอาไปล้างอยู่ BMW
อันนี้รถพ่อนะครับรถพ่อเสี่ยอ๊อดนะ
นี่จ้ะโกดัง
ป้ายแดงเลยนะครับรถ
เฮ้ย
นี่ครับโอ้ยนะ
เรียกเอ็มมาหน้าเด่น
แล้วก็
ไม่ใช่ทางที่กัน
ไปใช่ไปตัวเกิดวันที่หนึ่งที่สองไปถูกกับกันซื้อสี่ละ
ฮะ บอโอ
ถ้าเจอ้ถูกรางวัลที่หนึ่ง
บอ
กะจิทายไปก่อน
บรรยากาศนะครับเนาะ ที่ลงเก็บรถนะครับ
เป็นไงครับพี่น้องโอ้ยป้ายแดงตัว
นะครับเนาะดูนะไปนะนะครับ
นะฮะ
นี่ครับ
ที่แรกก็คิดว่าเป็นที่พักอาศัยเนาะ
เนาะอันนี้คือบรรยากาศคลิปตลกตลกนะครับเนาะ
อันนี้มันเป็นนี่
ไหน
บ้านสไตล์นอร์ดิก
บ้านสไตล์นอร์ดิกนะครับมาเบิ่ง
กำลังฮิตเลยพี่
เป็นแนวใดสไตล์นอร์ดิกเนี่ยนะครับคนมากำลังฮิตคนมา นี่ครับทุกคนบ้านสไตล์นอร์ดิก
จะรถโกดังรถงาน
อันนี้เป็นที่จอดรถนะครับของ
โกดัง
ครอบครัวเสี่ยอ๊อดนะคนเห็นไว้ นะแต่บ้านนี่สวยนะทำสวยแต่ว่า
อันนี้บ้านรถ
ทำให้รถอยู่บ้าน
บ้านรถใช่ไหม
นี่บ้านคน
อันนี้บ้านคนนะครับบ้านคนอยู่อย่างนี้นะ
อันนี้บ้านคน นะ
ยาวเลยยาวเลย
นะ เป็นอาคารพาณิชย์เนาะ
นี่บ้านคนดูบ้านรถเนี่ยงามกว่าอีก
3 ชั้น
บ้านรถงามกว่าครับ
อันนี้มันเพิ่งทำเสร็จพี่
อ๋อเพิ่งทำเสร็จ
อันนี้ข้างหลังก็มีโถฉี่ปัสสาวะเวลาเรากินเหล้าอย่างเงี้ย
เข้าไปข้างๆด้วย
แต่ส่วนมากจะนั่งกินหน้าบ้านตรงนี้เห็นปะ
บ้านนี้ก็เลยเฮ็ดบอกไม้เฮ็ดบอกนั่งกิน
ใช่ใช่
โอ
ไว้บอกปาร์ตี้ไว้ไง
้
ตรงปาร์ตี้ใช่
นะครับ
คือส่วนมากทำกินมากกว่า
เออ
ทำสถานที่กินเหล้า
อ่ะเรียบร้อยแล้วเอาปิดลองปิดไหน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 รีโมท
อ๋อ
นะ
โอ้โหเอา
อันนี้เป็น
ไหนกดก็เลย
นะ ในที่สุดก็เปิดเผยครับตรงนี้ก็คือฮาเลมของเสี่ยออสนะ
กดเนาะ
พี่
โอ้
ใช่ไหม
เออ
ใช่ไหมฮาเลมป่ะ
อย่าพูดไป
ฮาเลมเลยเหรอใช้คำว่าฮาเลมเลย
เอาก็
เฮ้ยมีอีกที่หนึ่ง
สถานที่กินเหล้าสถานที่กินเหล้าพักผ่อน
ไม่มีฮาเลมอีกที่หนึ่ง
อ๋อฮาเลมที่หนึ่งเนาะ
ฮะ
อยู่ไหนเอ้าวันนี้ได้ยินข่าวว่าจะพาไปเที่ยวไหนบ้างวันนี้
ฮาเลมอีกที่หนึ่ง พาไปสวนเมลอน
ที่เดียวนี่เหรอ
อ่ะเดี๋ยวไปเรื่อยๆมา
ไปเรื่อยๆนะ
แล้วจะพาไปดูให้หมด
โอ้เอานะฮะ
ชอบไปแบบ แต่นั่นแต่มีไหมแบบนี้นะ
โอ้ อยากเมียบังคลิปด้วยเนาะ
เอาคลิปนี้ต้องมีการตัดต่อเกิดขึ้นเนาะ
เอา อ๋อจะตัดต่อใช่ไหมฮะเอาผมไม่ตัดต่อนะครับผมลงเลยนะ
ตัดต่อ โอ้ เจ้าที่ขาคอยประดับบัดเดี๋ยว
เอา
เนาะ
นี่ครับพี่น้องครับ
ใจนะครับ
วันนี้วันหยอกวันหยุดฝนตกฝนตกครับ
โอ้โม่ปูนโม่ปูนโม่ปูน
ฮะโมปูนฮะ นี่โมปูนนะที่เสียไปทุก โอ้ครับโมปูนฮะ นี่แหละครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งข้างหน้าครับบ้านเพิ่น ถ้าจะไปมาๆนะครับนะพี่น้องทั้งโสดพิสัยนะครับ อยากมาอุดหนุนนะฮะ แต่ว่าร้านเหรียญทองโฮมพัดนะครับก็ถือว่า
ทอง
เป็น
ทองโฮม
อ๋อ คนละ
อันนี้เป็นบจก
บจก.บริษัทจำกัด
เหรียญทองบิ๊กโฮม
เหรียญทองบิ๊กโฮมนะครับอ่ะ
เหรียญทองของผัก
คันพี่น้องทั้งโซนพิสัยส่วนมากก็จะหู้แหละกันคนเก่าคนแก่
ตรงข้ามเซเว่นเลย
นะครับคันผู้เฒ่าผู้แก่คนรุ่นเก่าๆเขาสิหู้เด้เพราะว่าของเจ้าเป็นร้านแรกเลย
แม่ ใช่มันเป็นร้านแรก
เฮ้ยตุ้มตามถ่าย
เป็นร้านแรกที่อยู่ตรงนี้นะ
ถ่ายรูป
ที่ทำมาตั้งนานนะครับ
เอาไปนี่ครับ เพราะว่าไม่จะทำเป็นหน้าปก
นะเป็นเจ้าแรกในการขายอุปกรณ์ก่อสร้างหน้าบ้านหน้าร้านหน้าบริษัทวันนี้เป็นวันหยุดนะครับร้านปิดนะ
ว่า
ร้านปิดนะครับ วันหยุดนะ ก็จะปิดร้านนะครับวันนี้มีโอกาสได้มานะครับ ร้าน แล้วก็เหรียญทองบิ๊กโฮมพัดนะครับนะฮะ เป็นอาคารพาณิชย์1คูหา2คูหา3คูหา เอามันมาเยี่ยมบ้านเพิ่นก่อนเพิ่นก็เปิดครุนะ มองอยู่มองเศร้าเพิ่นครับพี่น้อง มีโอกาสมาเยี่ยมมายามก็นี่แหละครับ บ้านมาชมนะพาทุกท่านมาดูบ้านเสี่ยออสนะฮะ บ้านเกิดเมืองนอนโซ่พิสัยนะฮะ อยู่อำเภอเดียวกันครับบ้านแอดมานาครับแอดมานาก็ออกไปอีก5 กิโล 5 กิโลก็จะถึงบ้านแอดมานานะครับ อันนี้ก็เป็นร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้างรุ่นแรกๆเลย นะตั้งมา 40-50 ปีแล้วนะครับ
เดี๋ยว FC จะบอกว่าใช่รถเสี่ยออสหรือเปล่าว่า
เอาละครับ
น้องสีเขารู้หรือเปล่าว่านี่ของจริงครับ
ขี่รถเบนซ์นะฮะ รองรถใหม่นะฮะ เอาละครับ ป้ายแดงนะครับ GLS 220 นะครับ
ไม่อยู่นะครับ W ไม่อยู่วันนี้เอาไปล้างนะครับ
อ๋อ
วันนี้เราจะได้ขี่รถเบนซ์นะครับวันนี้โอ้โห แกมาเคยขี่ไหมรถเบนซ์
โอ้รุ่นนี้ไม่เคยขี่นะรุ่นใหม่ล่าสุดเนี่ย
ครั้งแรกใช่ไหมนี่
เออถ้ารุ่นนี้ก็เป็นครั้งแรกในชีวิตนะที่จะมาขี่เนี่ย
โอ้โหวันนี้เราจะได้นั่งรถเบนซ์วันนี้นะไปถ่ายคอนเทนต์วันนี้นะ
โอ้ เตี้ย โอ้ไปแล้วรุ่นฮะ
เอาวันนี้ครับวันนี้โอ้โหสุดยอดครับวันนี้เสี่ยอ๊อดเปิดกลุ่มของเล่นนะครับเนาะวันนี้เราจะได้ขับรถเบนซ์เสี่ยอ๊อดนะครับเนาะนั่งรถเบนซ์
เอานะครับ
นี่ฮะ
ไปถ่ายคอนเทนต์นะครับเนาะอยู่ที่สวนเมลอนนะครับเนาะอันนี้เป็นยังไง
โอ
รอติดตามรับชมคลิปนี้ได้นะครับเนาะ
้ ครับพี่น้องครับ
ท้ายนี้ก็ขอความสุขสวัสดีจงเป็นของพี่ของน้อง FC ช่องเสี่ยบอยหมูสดทุกคนนะครับเนาะและก็ช่องมานาสตอรี่
ครับไปเราจะไปไหนกันเราไปดูกันครับทุกคน
นะครับเนาะ เป็นของพี่ของน้อง
วันนี้ เสี่ยอ๊อดจะพาลองรถเบนซ์
FC ช่องเสี่ยบอย
ใหม่ป้ายแดงนะครับ
สวัสดีครับ
นี่ฮะ มาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ นี่ฮะ นี่ครับพี่น้อง จะพาไปไหนนะครับไปดูกัน นี่ฮะ จะไปไหนกันวันนี้ก็จะเป็นแนวท่องเที่ยวครับวันนี้ กับวันหยุดสบายๆของพวกเรา
เอาเดี๋ยวกระเป๋ากัน กระเป๋า เอากระเป๋าไม่รู้คน
ครับวันนี้ก็เราจะนั่งรถเบนซ์นะครับ รองเครื่องนะป้ายแดง ก็ถือว่าในรุ่นนี้เป็นครั้งแรกของผมเลยที่จะได้นั่งครับ แม้ไม่เคยได้ขับก็ได้นั่งก็ยังดีนะ
อะไร
อ่ะ นี่ฮะโอ้โหนะ เป็นยังไงบ้างเสี่ยบอยรุ่นนี้
โอ้สุดยอดมันเป็นความใฝ่ฝันของผมแต่คิดว่าผมจะไปไม่ถึงหรอก <laughs> วันนี้ผมนั่งขอนั่งไว้ก่อน
อ๋อนั่งก่อนเนาะ
วาสนาผมได้ขี่แต่รถแอคคอร์ดกับแคปติว่าผมไม่มีวาสนาจะได้นั่งรถเบนซ์ครับ
โอ้โหทุกคนครับอยู่ในรถเบนซ์นะฮะตอนนี้ฮะ
เป็นไงบ้าง
นี่เป็นไงบ้างตุ้มตาม
มันโอ
เบาะนุ่มดีครับ
้ มันมีหลังคาด้วยเดี๋ยว
แอร์เย็นฉ่ำมากเลย
เอาค่อยๆไป
เปิดประทุนได้ไหม
วันนี้เราจะรีวิวรถพ่อ
เปิดได้เปิดได้
เอาตัวนี้มีประทุนมาดิ
มี
โอ
เดี๋ยว้จะฟังว่ามันคือบ้านนอกค่ะกรุงคนไม่จับอะไรเดี๋ยวเขาที่ว่าเอาเป็นอีหยังกันคือแค่บ้านนอกมันขี่รถเบนซ์มันเคยเห็นจากหลังคาสลอกสรุปยังกันเนี่ย
เนี่ยทุกคน
เดี๋ยวอีกคอนเทนต์หนึ่ง
ตกลงเราจะไปไหนกันรอติดตามนะครับวันนี้เสี่ยอ๊อดจะพาไปแล้ว ไปกันเลยนะฮะเดี๋ยวขอลงคลิปนี้ก่อนครับไปเจอกันคลิปต่อไป
โอ้